ครับหนังสือเล่มนี้ เป็นคำจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งแปลมาจาก พระไตรปิฎกทั้งสามหมวด แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ที่จะอ่านได้ง่าย นะครับจริงๆแล้วผมอ่านไปหลายรอบแล้วนะครับ นะอ่านแล้วก็ ขีดเส้นนะครับไว้ ในคำสำคัญสำคัญนะครับ อ่านครั้งแรก อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่อ่านรอบสองไปนะครับ จะเริ่มเข้าใจว่าเนื้อหาแก่นแท้ของพระศาสนาเป็นเช่นไร เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้ มันเปรียบเหมือนวงล้อ วัฏจักร ของศาสนาพุทธนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์เป็นเหตุเป็นผล กันหมดนะครับ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ตรัสให้เรา นะครับ ไปสู่นิพพานอย่างเดียวท่านสอนแม้กระทั่งท่านตรัสแม้กระทั่งว่าการประกอบสัมมาอาชีวะ นะด้านฆราวาสควรทำยังไง นะครับการจะบรรลุธรรม นะให้นิพพาน หรือบรรลุธรรมให้สูงขึ้น ควรทำยังไง นะครับ อ่านแล้วรอบที่สองจะเข้าใจง่าย พอรอบที่สามแล้วจะรู้ทันทีเลยนะครับว่า แต่ละคำพูด นั้น สัมพันธ์กันหมดนะครับ จะได้เข้าใจแก่นแท้ของพระศาสนาอย่างแท้จริง นะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธจริงๆนะ ต้องปฏิบัติ นะครับ ทั้งกายวาจาใจ นะฮะ ทั้ง มโนกรรมวจีกรรมและกายกรรม นะครับตามขั้นตอนนะครับ อันนี้จึง เรียนมาให้ เพื่อนทราบนะครับว่า ควรจะหา นะฮะมาอ่าน จะได้เข้าใจนะครับว่าแก่นแท้ของศาสนาพุทธที่เราปฏิบัติทุกวันนี้ นะครับ มันไม่ใช่นะครับ 98% มันไม่ใช่แก่นแท้ของศาสนาพุทธ มันเป็นแก่นแท้ของศาสนาพราหมณ์ ที่เอามาเป็นส่วนประกอบนะเป็นพิธีกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นขนบธรรมเนียมต่างๆนะฮะประเพณีต่างๆ ก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ แต่เป็นการเล่าสืบทอดเป็นการร้อยวลีกรของพระพุทธเจ้ามาแต่งให้สวยขึ้นมาทำพิธีให้สวยขึ้น ครับเพราะฉะนั้นอย่าได้เงี่ยงหูฟังนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่าได้เงี่ยงหูฟัง ครับขอขอบคุณนะครับ